กรุงเทพมหานครเปิดขบวนเรือรณรงค์คลองสะอาดสัญจรสะดวกภายในคลองภาษีเจริญเพื่อเป็นคลองนำร่องในการสัญจรทางน้ำหลังจากเปิดให้บริการมากว่า สี่ เดือนและมีประชาชนสนใจใช้บริการกว่า สองพัน คนต่อวันโดยมีนายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีค่ะ นายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์คลองสะอาดสัญจรสะดวกเพื่อยกระดับมาตรฐานของคลองในกรุงเทพมหานครให้มีความพร้อมสำหรับรองรับความต้องการของกลุ่มประชาชนในการสัญจรทางน้ำที่เพิ่มมากขึ้นหลังเปิดให้บริการโครงการเดินเรือในคลองภาษีเจริญมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรุงเทพมหานครเล็งเห็นถึงความสำคัญในการรณรงค์เพื่อปลูกจิตสำนึกของชุมชนให้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในคลองภาษีเจริญจึงจัดกิจกรรมรณรงค์คลองสะอาดสัญจรสะดวกเพื่อพัฒนาคลองภาษีเจริญให้เป็นต้นแบบคลองที่น่าอยู่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามและมีมาตรฐานร่องน้ำที่สมบูรณ์เพื่อรองรับการสัญจรทางน้ำของเรือได้อย่างสมบูรณ์ภายหลังจากที่กรุงเทพมหานครมีนโยบายพัฒนาระบบขนส่งมวลชนทางน้ำในคลองภาษีเจริญที่สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส บริเวณสถานีบางหว้าเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรค่ะ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพ